เปตา นะปูชา เปตานังทักขินังทัชชา ปุพเพกะตะมนุสสรัง นั้นหมายความว่า ให้เราท่านทั้งหลาย ได้ตามรำลึกนึกถึง บุคคลผู้ล่วงลับดับชีวิตไป และได้ ตามทำบุญอุทิศ ส่งไปถึง ดวงจิตดวงวิญญาณของท่าน ตามหลักทางพระพุทธศาสนาแล้ว ท่าน จำแนกแจกแจงแสดงไว้ ถึงบุคคลที่เราควรบูชาว่า มีอยู่ สี่จำพวกด้วยกัน หรือมีอยู่ สี่สายด้วยกัน สายแรก สายทางธรรม หรือสายทางศาสนา ก็คือพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย สายที่สอง สายทางบ้านเมือง นั่นก็คือ เจ้าฟ้า มหากษัตริย์ สายที่สาม สายทางการศึกษา นั่นก็คือ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่าน ได้ให้ความรู้ สายที่สี่ ก็คือสายครอบครัว โดยหลักแล้วก็คือ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ประการแรกที่ว่าสายทางศาสนา สำหรับลูกหญิงลูกชายแล้ว คุณพ่อยวนนั้น ก็เหมือนเป็นพระอรหันต์ของลูก เป็นพระในบ้านของลูก สำหรับ สายทางบ้านเมืองสายการปกครองแล้ว คุณพ่อยวนนั้น ก็คือ เจ้าฟ้า ของลูกหญิงลูกชาย คอย ปกปักรักษา ให้ลูกหญิงลูกชายนั้น ได้อาศัยร่มเงา ได้เย็นกายได้เย็นใจ สายทางการศึกษานั้น คุณพ่อยวนก็คือ ครูบาอาจารย์ ท่านแรก ของลูกหญิงลูกชาย สายครอบครัวนั้นท่านก็คือ พ่อผู้ให้กำเนิด ก่อเกิดชีวิต ของลูกหญิงลูกชายมา เมื่อคุณพ่อ เป็นบุคคลที่ควรบูชา ครบทั้งสี่สาย ครบทั้งสี่จำพวก ดังที่พรรณนามาแล้ว ลูกหญิงลูกชาย หลานหญิงหลานชาย จึงควร บูชา รำลึกนึกถึง คุณของท่าน ญาติสนิทมิตรสหาย ทั้งใกล้และไกล จึงควร บูชารำลึกนึกถึง คุณงามความดีของคุณพ่อ เมื่อพูดถึงการบูชาแล้ว ในหลัก ทางพระพุทธศาสนา ท่านจำแนกแจกแจงแสดงไว้อีกว่าการบูชานั้น ก็มีลักษณะอยู่สี่ประการด้วยกัน ประการแรก เรียกว่า สักการะบูชา สักการะบูชานั้น ก็คือการบูชา ด้วยการ แสดงความเคารพ อ่อนน้อมถ่อมตน หรือ ไม่จำเพาะเช่นนั้น อย่างเช่น ในวันนี้ ลูกหญิงลูกชาย ไม่ได้แสดงเฉพาะ ความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนเท่านั้น แต่ยังมี สิ่งต่างๆที่แสดงการสักการะอีกด้วย เรียกให้เต็มคำท่านเรียกว่า เครื่องสักการะบูชา เครื่องสักการะบูชา ที่บูชา คุณพ่อ ผู้ล่วงลับดับชีวิตไปนั้น ก็อาจจะเป็นการประดับประดา ด้วยดอกไม้ ด้วยการผูกผ้า ด้วย พวงหรีด หรือด้วย การแสดง หรือด้วยการครวญออกมาทางคำพูด ล้วนแล้วแต่ เป็นการสักการะบูชาที่ประกอบไปด้วย องคุณเครื่องในการสักการะบูชาทั้งนั้น บูชาประการที่สอง ก็เรียกว่า ปักไคหะบูชา ปักไคหะบูชานั้น ก็คือบูชาด้วย การยกย่อง การยกย่องนั้น ก็คือการกระทำให้สูง ก็คือการกระทำให้เบา การกระทำให้สูงนั้น ประการแรก ก็คือสูงด้วยใจ ของลูกหญิงลูกชาย ที่ได้กระทำ เมื่อสูงด้วยใจแล้ว หลังจากที่คุณพ่อ ล่วงลับดับชีวิตไป ก็ได้ยกเอาสรีระสังขารร่างกายของคุณพ่อมาตั้งไว้ ก็ตั้งไว้อย่างสูงส่ง ตั้งไว้ ให้เป็น สิ่งที่มีคุณ เป็นสิ่งที่มีค่า ควรแก่การยกย่อง อีกประการหนึ่ง ที่เรียกว่าการกระทำให้เบา การกระทำให้เบานั้น ก็เช่น ลูกหญิงลูกชายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย หลังจากที่ท่านได้ล่วงลับดับชีวิตไป ก็ได้มาช่วยกันขวนขวาย ในการทำบุญอุทิศส่งไปถึงดวงจิตของท่าน แบ่งภาระหน้าที่ ในการจัดการแจง ทำให้ภาระที่หนัก กลายเป็นสิ่งที่เบา อย่างนี้ท่านเรียกว่า ปักไคหะบูชาหรือปักคันหะบูชา บูชาประการที่สาม เรียกว่า สัมมาณบูชา สัมมาณบูชานั้น ประการแรกก็คือ การบูชาด้วยการ สดับรับฟังคำสั่งสอนของท่าน และก็นำไปประพฤติไปปฏิบัติ โดยหลักแล้ว บุคคลผู้เป็นพ่อนั้น มักจะสอนลูกหญิงลูกชายทุกคนว่า หนึ่งละจากความชั่ว สองประกอบสิ่งที่ดี ถ้าเราทำตามคำสั่งคำสอนของท่านได้ ท่านก็เรียกว่าสัมมาณบูชา คือบูชาด้วยการประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่าน หรือมิเช่นนั้น ท่านอาจจะไม่ได้สั่งไม่ได้สอนโดยการใช้วาจาแต่ท่านประพฤติปฏิบัติ เป็นแนวทางไว้ ให้เราได้ประพฤติตาม ให้เราได้ปฏิบัติตาม แล้วเราผู้อยู่ข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นลูกหญิงลูกชายหลานหญิงหลานชาย ได้ประพฤติปฏิบัติตามที่คุณพ่อ ได้กระทำไว้ได้ประกอบไว้ ในส่วนที่ดีที่งาม นั่นก็เป็นการเรียกว่าสัมมาณบูชา ได้เช่นเดียวกัน บูชาประการที่สี่ ท่านเรียกว่า ทักขิณาบูชา คือบูชาด้วยการตามทำบุญอุทิศ ส่งไปถึงดวงจิตของท่าน เมื่อพูดถึง เรื่องบุญ ผู้รู้ ท่านจำแนกแจกแจงแสดงไว้ มีสองลักษณะด้วยกัน ลักษณะแรก เรียกว่าบุญต้นทุน บุญต้นทุนนั้น ก็คือบุญที่ คุณพ่อท่านได้กระทำไว้แล้ว ท่านได้ประกอบไว้แล้ว ด้วยตัวของท่านเอง บุญอีกประการหนึ่ง เรียกว่าบุญสมทบทุน บุญสมทบทุนนั้น ก็เป็นบุญที่ อาศัย ลูกอาศัยหลานอาศัยญาติ ได้ กระทำและก็อุทิศให้ ความปรารถนา ของบุคคลผู้เป็นบิดามารดา ผู้รู้ท่านขมวดไว้ว่า ยามแก่เฒ่า หวังเจ้า เฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังเจ้า เฝ้ารักษา ยามพ่อแม่ แก่กายวายชีวา หวังลูกยา ช่วยปิดตา คราสิ้นใจ ถ้าเป็นภาษาเขมรพื้นบ้าน ผู้รู้ท่านได้กล่าวไว้ว่า ตอนจะจเรีย หวังออยโกนปรอกโกนไสร เนาจำมือ ตอนมันสรูลเกิดจำงือ หวังออยโกนปรอกโกนไสรเนาเรียสา ตอนเมบะเบกเตกสลายวายชีวา หวังออยโกนปลอกโกนไสร เธอบอนทักษิณาจูนแจกออย นั่นคือผู้รู้ ท่านได้กล่าวไว้ ดังนั้นลูกหญิงลูกชาย ก็ได้ทำการบูชาในประการที่สี่นี้อีกด้วยเรียกว่าการบูชาด้วยการทำบุญอุทิศ ส่งไปถึงดวงจิตของพ่อผู้ล่วงลับดับชีวิตไป ไม่ว่าจะเป็นทานนามัย บุญสำเร็จเกิดขึ้นจากการให้ทาน ศีลมัยบุญสำเร็จเกิดขึ้นจากการรักษาศีล ภาวนามัยบุญสำเร็จเกิดขึ้นจากการเจริญภาวนา รวมแล้ว ทางเจ้าภาพทุกท่าน ก็ได้ทำบุญบูชา ให้กับบุคคลที่ควรบูชา เมื่อเราได้กระทำอย่างนี้แล้ว ในมงคลสูตร ท่านกล่าวไว้ว่า ปูชา จะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชา บุคคลที่ควรบูชา เป็นอุดมมงคลอันสูงสุดในชีวิต แล้วการที่ทางเจ้าภาพ หรือท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้บูชาบุคคลที่ควรบูชา ยกตัวอย่างเช่นทางเจ้าภาพได้บูชา ถึงคุณของบุคคลผู้เป็นพ่อดังเช่นในวันนี้ จะมีอุดมมงคลสูงสุดเกิดขึ้นในชีวิตนั้นอย่างไรบ้าง ประการแรกเลย ก็คือได้ เป็นการกระทำชีวิตของตนนั้น ให้เจริญรุ่งเรือง ให้ก้าวหน้า บุคคลผู้รู้จักยกย่อง บูชาสักการะเคารพ ย่อมเป็นบุคคลที่ มีชีวิตที่ เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง รู้จักไหว้ เราก็ได้รับการไหว้ตอบ รู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตน เราก็ได้รับการอ่อนน้อมถ่อมตนตอบรู้จักการบูชาคุณ เราก็ย่อมได้การบูชาคุณตอบ ชีวิตของผู้นั้น ก็จักเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า หากเรารู้จักการเคารพบูชา ประการที่สอง นอกจากเป็นการสร้างความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้ว ยังเป็นการสร้าง หรือเป็นการนำพาชีวิต ไปสู่สวงสวรรค์ บุคคลผู้รู้จักบูชา ด้วยการยกย่องอ่อนน้อมถ่อมตนนั้น ท่านเรียกว่า มีชีวิตอยู่ก็เป็นเทวดาในคราบมนุษย์ หรือแม้แต่ล่วงลับดับชีวิตไป ก็ย่อมไปถือกำเนิดเกิดเป็น เทวดาที่เป็นใหญ่ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทวดาที่เป็นใหญ่นั้นท่านเรียกว่าท้าวสักกะ ไฉนจึงเรียกว่าท้าวสักกะ ก็เพราะว่า ก่อนที่ท่านจะเป็นพระอินทร์หรือเป็นเทวดาที่ใหญ่ที่สุดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่านเน้น เรื่องการ เคารพยกย่องบูชา แม้แต่เป็นมนุษย์ได้ให้ทาน ก็ให้ทานด้วยความเคารพ ชื่อของท่าน จึงมีการเรียกว่าท้าวสักกะท้าวสักกะ ต่อมา ประการที่สาม นอกจากเป็นการ น้อมนำพาชีวิตไปสู่สวงสวรรค์แล้ว ก็เป็นการ สร้างเกราะป้องกันตัว บุคคลผู้รู้จัก แสดงความเคารพยกย่อง ย่อมเป็นบุคคลที่ พ้นจากภัยพิบัติอันตรายได้ ไปอยู่ที่ใด เขาก็พร้อมที่จะให้อภัย ไปอยู่ที่ใด เขาก็ ไม่ถือโทษโกรธเคือง ประการสุดท้าย ประการที่สี่ นอกจากจะ ทำตัวเองให้พ้น จากภัยพิบัติแล้วยังเป็นเครื่อง ขจัดกิเลสให้กับชีวิตของตนเองได้ด้วย บุคคลผู้รู้จักให้เกียรติยกย่อง เคารพบูชานั้น ย่อมเป็นบุคคลที่ มีกายอ่อนโยน มีวาจาอ่อนหวาน มีจิตใจที่อ่อนละมุน เรียกว่าดีทั้งทางกายดีทั้งทางวาจาดีทั้งทางใจ เมื่อดีครบทั้งสามทางนี้แล้วไซ กิเลสความแข็งกระด้างความมีมานะถือตัวถือตนความเป็นผู้ที่มีจิตใจแข็งกระด้างมีวาจาแข็งกระด้างมีกายแข็งกระด้างย่อมหมดไป ย่อมสิ้นไป ย่อมสูญไป ในชีวิตก็เป็นชีวิตที่สดใส อ่อนโยน ดังนั้นนี่คือผล ของการที่เราเป็นบุคคลที่รู้จักบูชา บุคคลที่ควรบูชา ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในชีวิตของเราท่านทั้งหลายนั้นไม่แน่ไม่นอน แต่ที่แน่นอน คือเราต้องล่วงลับดับชีวิตไปนั้นแน่ๆ บางท่านก็ล่วงลับดับชีวิตไปในวัยต้นตั้งแต่เกิดมาจนถึงประมาณสามสิบปี บางท่านก็ล่วงลับดับชีวีไป ในวัยกลาง สามสิบเอ็ดปีถึงหกสิบปีบางท่านก็ล่วงลับดับชีวิตไป ในวัยท้ายคือหกสิบปีขึ้นไป เมื่อเรารู้ว่า ชีวิตเราถือกำเนิดเกิดมาแล้ว ต้องแก่ต้องเจ็บและสุดท้ายต้องล่วงลับดับชีวิตไปอย่างนี้ ก็ขอฝากเป็นคำถาม ให้เราท่านทั้งหลาย ได้ ถามใจตนเองว่า ปัจจุบันขณะนี้เรายังมีชีวิตอยู่ แล้วในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นั้น เราจะกระทำการ บูชาอย่างไร จึงจะเป็นเครื่องน้อมนำพา ให้เรามีชีวิตอยู่ได้ อย่างมีความสุขตลอดจนถึงล่วงลับดับชีวิตไป ก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีหากบุคคล มีการบูชา รู้จักยกย่องให้เกียรติแสดงความเคารพ ต่อกันแล้ว บุคคลผู้นั้น ก็จะเป็นบุคคลที่ มีชีวิต ที่สดใสที่เจริญที่รุ่งเรืองที่มั่นคง เจริญรุ่งเรืองทั้ง ในโลกนี้ เจริญรุ่งเรืองทั้งในโลกหน้าเรียกว่ามีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองสูงส่ง ทั้งในโลกทั้งหลายสำหรับการชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา ของอาตมภาพในวันนี้ ก็ถือว่าพอสมควรแก่เวลาก่อนจะสมมติยุติลงคงไว้แห่งการชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนานั้น ก็ขอ แสดงความเสียใจกับทางเจ้าภาพทุกท่าน ที่ต้องพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก จากบุคคลอันเป็นที่เคารพและก็ประสบกับความสูญเสีย อย่างใหญ่ยิ่งและขออนุโมทนาบุญ กับเจ้าภาพทุกท่าน ที่ได้ทำบุญบูชา ถึงบุคคลที่ควรบูชา คือบุคคลที่เป็นพ่อที่ท่านได้ล่วงลับดับชีวิตไปสุดท้าย ก็ขอ กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีอำนาจแห่งคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ตลอดจนถึง อำนาจแห่งส่วนบุญส่วนกุศล บุญญาบารมีทั้งหลาย จงเป็นเครื่องอำนวยอวยชัย ให้ทางเจ้าภาพทุกท่าน และญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกัน ทำบุญอุทิศส่งไปถึง ผู้ล่วงลับดับชีวิตไปคือคุณพ่อยวนมุลาลิน จงเป็นบุคคลที่ <coughs> มีความสุขทั้งทางกาย มีความสบายทั้งทางใจ ทางกายนั้นไซ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยิ่งยืนนาน ทางใจนั้นก็ขอให้ มีจิตใจที่สดใสมั่นคงอย่างลงในศีลอย่างลงในธรรมน้อมนำให้มีจิตคิดมุ่งมา่ปรารถนา อยากจะได้สิ่งหนึ่งประการใด ที่ไม่ผิดต่อศีลต่อธรรมแล้วไซ ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาทุกๆประการอัตมภาพ รับประทานชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา ปรารภเป็นธรรมสังเวชมาก็พอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้